เอามัน หมดเอามันก่อนเลยไอเนี่ย นี่ไง โดดไปครับ โดดไป
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม ROV นะครับสำหรับวันนี้ผมเล่นเป็น Panda Farm นะครับอุ๊ยออกผิดเดี๋ยวออกใหม่ก่อน
วันที่ดี คือวันที่สงบ
ออกเป็น ดาบฟาร์มนะครับ ในชิ้นแรกเพราะเราเป็น แพนด้าฟาร์ม ตีไปครับ
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
ไม่มีใครมากลางเลยเดี๋ยว
อย่าเขมือบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แพนด้านะครับเราจะต้องฟาร์มก่อนนะครับ เรียบร้อย ก็ skill หนึ่งนะครับจะเป็น skill ของการเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
แบบวิธีการโผ 1 2เอ้ยเดี๋ยว ไอ้ยังไงยังโอ้โหแย่งเราอีก เอาดิ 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 เอาวัดเหรอ แย่งมาแย่ง
เริ่มต้นที่ดี
คีปเราได้ยังไงเอาอีกนิดมา อะไรอีกนิดอีกนิดอีกนิดแล้วไง มีเกาะอีก ยังไงเอาเราก็มีอ่ะเอาวัดดิ เอาอีกนิดไปไหนอ่ะอีกนิดอีกนิดไปไหนอีกนิด ไม่รอด จะแก้แค้นแทนเพื่อนเหรอ รอชาติหน้าแล้วกัน
มันหายพิฆาต ลอยไปเลย
นี่เรียบร้อยครับมีอันติมาแล้วครับ แต่ คีปเราหายไปตัวหนึ่ง ใครขโมยเราไปนะ เดี๋ยวเราเอาเอ้ยเอเรนมาเอเรนยังเลเวล3อยู่จะจัดสิครับ
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
ย่ำกระหม่อม จัดครับจัดโอ้ยตายไปครับ เอาละครับเอ้ยเพื่อนโดนโอ้โห โมทอสครับโมทอสมาแล้วครับ ผมมาแล้วครับ แก้แค้นให้เพื่อนก่อนตายไหมตายครับ รุมนี่ว่าร้อง ก็เล่น 5v5 ไม่ได้เล่น 1-1 เว้ย นะ เอาละครับ เราตี Dark Slayer ต่อเลยครับ
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่าง
นี่ ตายไปดิอ๋อ มันว่าใครวะงง ตี Dark Slayer ก่อน ค่อยว่ากันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสานิดอยู่ล่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสาลิดอยู่ล่าง ตี creep ก่อนครับ ไอ้แก๊กนี่มันก็ วอนจังเลยนะ ตายแล้วนะแก๊กเอ้ย รอดไหมนะ
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
เฮ้ย รอดอยู่ เอเรนเข้าไปช่วยเอเรนเข้าไปช่วยแล้วไงมีโมทอสเข้ามาช่วยอ้าวแล้วยังไง
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
ถอยกลับบ้าน ถอยกลับบ้านเหรอ เฮ้ย อ่ะฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนแหม จะรีบไปไหนไปจะรีบไปไหน เอเรนนี่เขา ulti หมดแล้วเอาเข้าแล้วเหรอ
อย่าเขมือบนะตอนนี้
เฮ้ยยังไงอะ เฮ้ยรอด้วย รอด้วยรอด้วยเอามัน หมด <laughs> โอ้มีการด่ากันเกิดขึ้นครับ ลาตืดๆเหรอ เขาด่ากันนะฝั่งตรงข้ามนะครับเขาด่ากันเอา แวนเก็บไปครับเอาเอเลนเอาช่วยเพื่อนครับช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน เอา เราอดเลย เฮ้ย เอาตัวเองไม่ฟาร์มแล้วก็ยังมาแย่งคืออะไร คืออะไรไม่ได้หรอกไม่ให้ รุมเพื่อเอาอีกแล้ว มันร้องจังวะเอเรนฝั่งนู้นมันร้องจังวะฮะ มาเราเอาอีกนิดก็ได้ครับ อะไรย่ำกระหม่อมไปตีลวงลวง ตอนนี้เรากำลังจะออกเป็น Broken Spear นะครับเพื่อที่จะเจาะเกาะนะครับ เล่นเดี่ยวไม่เป็นเหรอเอ้า งงเลย ถ้าเล่นเดี่ยวคุณก็ต้องไปเล่น 1-1 แล้วแหละคุณจะมาเล่น 5v5 เพื่อ ใช่ไหมครับ นั่นไงตายไป2เอเรนเอามันก่อนเลยไอเนี่ย นี่ไง 1-1 1-1 แล้วนะ 1-1 แล้วนะอันนี้ 1-1 แล้วนะ 1-1 แล้ว ไม่รอด เอาเฮ้ย ไม่รอดอีกหนึ่งครับ อ๋อ ไม่รอดไม่รอด ไปไกลดีแพนด้าเอาอะไรวะ พอ 1-1 แล้วก็ไม่เอา ยังไงเนี่ย เจ้ายังไงครับ โอ้โห เคลียร์ creep ไปเคลียร์ creep ใจเย็นๆเอ้ย
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
เย็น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  ฟาร์มไปครับฟาร์มไป ฟาร์มไปก่อนนะครับ แต่แพทใหม่เนี่ย คือมันเยอะเหลือเกินโดดข้ามขื่อกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับ โอเค เนี่ยผมก็เดินงงๆนะตอนเนี้ย โอ้ย โดนอันติของอิลูเมียมเข้าไป เอาเฮ้ยเพื่อน เพื่อน เอารอดไหมนะ โอ้วิ่งหนีอย่างไวเอ้ยเพื่อนข้างล่างก่อน ช่วยเพื่อนข้างล่าง
คือวันที่สงบ
เอา นี่ไงหนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง
ชอบใจใช่ไหมล่ะ
นี่ไง ไม่โดนว่ะ ถ้าแก๊กดึงมานะ บอกเลยว่าพี่กินนิ่ม ไปถอยก่อนครับเลือดเหลือครึ่งหลอดเราก็จะไปเอาแอ b เบซอนดากอนก่อน นี่ เอาไง หลบก่อนครับ step ไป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 นี่เรียบร้อยครับ หลบพุ่มแป๊บหนึ่ง ดูซิการเคลื่อนไหวไม่มีอะไร โอเคครับ ฟาร์มต่อ ข้างบนเยอะ หิวหมีหิว มาแล้วโอ้โห โดดไปครับ ร่วง หวีหนีเหรอหนีเหรอหนีเหรอไปไหนเราไอ้หนูไอ้หนูไปไหนเราฮะ เอาโมทอสมาโมทอสมา โมทอสยังไง ไปไหนแล้ววะ เอาโมทอสหายตะกี้เอ๊ะมันเห็นแวบๆไม่ใช่เหรอวะ งง ไรครับกลับไปฟาร์มต่อครับ เราเป็นหมีฟาร์มต้องกินใบไผ่เยอะๆ
เห็นหุ่นแบบ
ฟาร์มครับฟาร์มต่อครับฟาร์มต่อ
จะบอกให้ ยาขมือบแล้วก็
ไม่ให้ไม่ได้ มาแล้วครับ buff แดงเรา buff แดงเรา ตีไปครับตีไป เอ้ยนี่ช่วยเพื่อนครับช่วยเพื่อนนี่ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน เอาปล่อยข้างบนแล้วครับ นี่ เยอะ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 หลายตัว ใจเย็นครับรอแป๊บ ได้มุรามาสะมาแล้วเจาะเกาะแบบ ขั้นสุด เฮ้ย โหมันเยอะอะเราโดนอันตีตายแน่เลยถ้าเกิดเราเข้าไปอะ เอาเขาถอยมาละ
เอาชีวิตนั้นง่ายดาย จากการช่วยชีวิตโดยสิ้น
อ๋อ อะไรกันอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย เอาเพื่อนเข้าครับ โดดไป โอ้โหตายเป็น2ครับตายไป2โอ้โหตาย1-3ครับสวยครับ เอเรนเข้ากับเรานี่สวยเลยครับ นี่แพนด้าก็ช่วยตี มาแล้วครับ เรา เอา buff ฟ้าก่อน เอา buff ฟ้าแล้วก็ต่อด้วย creep นี่ อิลูเมียมันโดนอะไรเนี่ย มันรอดไหมนะ รอดก่อนที่เราจะไปถึงไหม นี่ไง ตายไปครับตายไป ตอนนี้ เราก็ มี damage ที่แรงมากครับ สามารถที่จะฆ่าโมทอสได้ แต่ถ้าเขาเยอะ ก็ต้องถอยก่อนครับ เราดันเลนล่างก่อนครับตอนนี้เลนล่างเรา creep มาแล้ว ตีไปเอ้ยโอ้โหเพื่อนโดนโอ้โห ไม่รอดเลย อ้าว โอ้ยหลบก่อนครับ เพื่อน เขามากันเยอะเลยครับตอนนี้ เพื่อนไม่รอดเลย ก็ตอนนี้เดี๋ยวเรา ออกเป็นดาบฟาร์มใหญ่ครับ แล้วเราก็ฟาร์มต่อก่อน
เดินด้วยท้อง
นี่เรียบร้อย ยังไม่ได้ใช้แข็งเลยอะครับ เดี๋ยวรอ
เขมือบ
จังหวะก่อนครับเราจะใช้ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะไปดักฆ่าแล้วครับ ปิ้ว มาครับอิลูเมีย
วันที่
อิลูเมียเหรออิลูเมียเหรอ อ๋อ เอาอย่างนี้ก็เสร็จสิไม่รอดครับ โมทอสก็แล้วไงเราเอาถอยก่อน โดดเข้านี่ไง ล่วงไปดิซานิด เอากิ่งติดคืออ๋อมีปะไม่มีในพุ่มไม่มี เหลือป้อมข้างล่างกับข้างบน ข้างล่างเหลือเลือด600เอง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยังไง เฮ้ยยังไงโอ้โห เดี๋ยวแข็งก่อน แข็งทัน เย้ยเกือบเย้ยโอ้โห ใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอ้โห เดี๋ยวเขาเยอะเขาเยอะ เราจัดการตัวอ่อนก่อน ตัวแข็งเอาไว้ก่อน นี่ไง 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 โอ้โห ตายหมดครับ จบบ้านแล้ว จบบ้าน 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 จบบ้านครับ จบบ้าน ตี ตี จบครับ สำหรับฮีโร่อย่างแพนด้านะครับแพนด้าหรือเรียกว่า zuka นะครับเป็นฮีโร่ที่ก็ใช้ในเลน Dark Slayer ก็เหมาะนะครับหรือใช้ในการฟาร์มก็ดีครับใช้ได้ครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในการเป็นไปในเลนของ Dark Slayer นะครับเพราะว่าเขาเป็น Assassin นะครับในการโดดเข้าไปย่ำกระหม่อมล้วงตัวที่มีพลังน้อยนะครับสำหรับไอเทมก็ตามนี้เลยนะครับถ้าใครจะสายฟาร์มก็ตามนี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นเป็นเลน Dark Slayer นะครับแนะนำให้ออกเซตไอเทมตามนี้โดยที่ไม่มีดาบฟาร์มนะครับเราจะออกไอเทมชิ้นที่ 5 คือ Foreign Tool แล้วตามด้วยเกาะเกิดนะครับสำหรับใครชอบนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆออกมาต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ